ฟาร์มกลางกรุงครับ มูริมูริฟาร์ม มาอีกแล้ว หลังจากที่เคยมาครั้งนานมาแล้วครับ เคยมาครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พาเด็กๆมาทำกิจกรรมครับที่มูริมูริเพลย์ฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นโดมแบบนี้นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศ ฟาร์มกลางกรุงครับ มูริมูริฟาร์มครับผม อยู่ในซอยนวลจันทร์นะครับ ซอยนวลจันทร์หลังตลาดนวลจันทร์ครับ ชื่อเพลย์ฟาร์มมูริมูริฟาร์มครับ เคยมาครั้งหนึ่งนะครับ นานมาแล้วพาเด็กๆมา อันนี้วันแม่ มีกิจกรรมพาแม่เที่ยว หลังจากพาแม่ไปกินอาหารที่โรงแรม SC Park ประดิษฐ์มนูธรรมเลียบทางด่วนมาแล้วครับ ก็มาต่อกันที่ มูริมูริเพลย์ฟาร์มครับ ฟาร์มกลางกรุง ก็จะมีน้องเป็ดน้องห่าน อยู่ทางนี้นะครับ มี ให้อาหารห่าน ข้างในก็จะมีร้านอาหารนะครับขายกาแฟขาย เบเกอรี่ มีอาหารมีกาแฟนะครับ ให้บริการ ฟาร์มกลางกรุงครับมูริมูริเพลย์ฟาร์ม เปิดหมวกรับ แดดหน่อยครับ แดดหุบหน่อยแล้ว อันนี้ณเดชน์พาเพื่อนๆมาเที่ยว ฟาร์มกลางกรุงครับมูริมูริฟาร์ม ซอยนวลจันทร์นะครับผม กิจกรรมวันแม่ครับเพื่อนๆ ด้านในก็จะมีร้านอาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม เด็กๆมาให้อาหาร มีน้องแพะน้องแกะน้องวัว มีเป็ดมีห่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าประตูทางเข้านะครับ มูริมูริฟาร์มซอยนวลจันทร์ครับ เดินเข้าไปดูข้างในหนะครับว่ามีอะไร อันนี้ เจ้านายนั่งอยู่ร้านอาหารนะ เราจะเดินผ่านเข้าไปดีไหม โปรดดูแลบุตรหลานของท่าน อย่าปล่อยบุตรหลานของท่านเล่นน้ำตามลำพัง ทางสถานที่จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุกับบุตรหลานของท่าน แจ้งไว้ ตรงทางเข้าเลยนะครับ มูริมูริเพลย์ฟาร์ม เคยมาแล้วก็เคยถ่ายคลิปขึ้นไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ปีที่แล้วครับ ทางเข้าครับ แดด แรงอยู่นะครับ บ่าย 2 โมงกว่าบ่าย 3แต่ว่าก็มีลมครับ ลมเย็นดี สวยอยู่นะครับ บรรยากาศถึงจะเป็นหน้านี้ก็ จริงๆแล้วมันควรจะเขียวกว่านี้นะครับ หน้าฝน ดูวิวรอบๆแล้วกันนะครับ พาเพื่อนๆมานะครับ มูริ มูริฟาร์มครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ให้เด็กๆทำกิจกรรมนะครับเด็กมาปั้นงานทำ art อะไรต่างๆนะครับ สถานี art ให้เด็กๆเล่นกัน กลางกรุงนะครับซอยนวลจันทร์ครับ หลังตลาดนวลจันทร์ โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้พามา ตากแดด <laughs> ฟาร์มกลางกรุงครับฝนมืดมาแล้ว ตอนมาถึงตอนแรกยังแดดแจ่มอยู่เลยครับ ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วครับ ลมมาแล้ว เตรียมรับพายุฝนครับ ฝนจะมาแล้ว เราก็จะเตรียมรถแล้วครับเตรียมกลับแล้วเดี๋ยวฝนจะมาครับผม มาเที่ยวตอนแรกยังแดดแจ๋ๆอยู่เลยครับ แดดยังแจ่มอยู่นะมาถึงตอนแรก พอตอนนี้ บ่าย 3 โมงกว่าครับ แดดหมดฝนเริ่มจะมาแล้วครับ พายุเริ่มมาแล้ว ลมแรงแล้วครับเตรียมรับฝนได้เลยมาแล้ว พายุมาแล้วครับ พายุฝนมาแล้ว มาแล้วครับ มาแววมาแววพายุฝนครับ พายุลมแรง จากแดดร้อนๆเปรี้ยงๆอยู่ อันนี้พายุมาแล้วครับ รีบไปก่อนที่ฝนจะมา มองไม่เห็นเลยครับ มาแล้วพายุ มาครับพายุมา โดนแล้วครับ โดนพายุฝนถล่มแล้ว ลมแบบนี้ฝนไม่น่าจะมีแล้วล่ะ น่าจะมีแต่ลม เข้ารถดีกว่าเรา โอเคนะครับผม bye bye ครับเพื่อนๆ bye bye ครับ พายุฝนมาแล้ว